สวัสดีครับ ที่ช่องต้าวเบิร์ด โอ้สาวเต็มแล้ว โอ้ยมันเป็นรถเจ้าของมาจอดอยู่ มีทุกรูปแบบครับ มีทุกรูปแบบ
ฝากด้วยนะคะฝากเสือด้วย
ฮะ
เอามาถอยย้ายมาถอย
ไปกินข้าวไป ของแท้เลยครับ ไปหาหม้องนอนก่อน เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า ต้าวเบิร์ดเอาไอ้ใหญ่ไปถิ้มไว้ไส ไปถิ้มเลาไว้อยู่ในป่าพี่น้อง ไปหาเลาก่อนบัดนี้ ถิ้ม พู้นในป่าพู้นน่ะ พู้นแหล้วไปจอดข้างในพู้นแหล้ว มีผู้สาวแต่ ไม่มีแต่ หน้าตาดี ตั้งเป็นเป็นบ้าน ที่ดู จังตรงเนี่ย การงานกับทางอย่าง ก็ไปกินที่ว่าเป็นเมืองทางนี้ เป็นที่ จะดีไหม จะไปไหนเนี่ย การแต่งตัวการที่ วันที่ดีพูดพูดเดี๋ยว ต้อง ครับ ถ้าบ่มีรถก็ ลูกและโอน ในก็จะ ก็จะวางเป็น ไม่ครับ ทางได้เหตุตั้งไหม มาเอาเกตทาง ที่ทางในว่าก็ไม่เยียวยายังแต่ก็ ว่าที่ไป ตาไป ไป คลิปไปแล้ว ฝากน้อง ติดตาม กดไลค์นะครับ ช่อง น้อยช่องนึง ติดต่อที่ไทย ตัวรายการข่าวสารช่องเติงอีกเป็นอีกอีกช่องทางหนึ่งที่ จะตามข่าวสารทาง งานสายพันธุ์ครับ ทุกแบบแหละ ไปพ้อของที่นะครับคือไปครับคือบ่มี บ่มีว่าจะจบทางนั้นนี่คือ ไป ทุกแบบแหละ ตอนนี้ ตั้ง ติดว่าดี นี่ โอ้ ไหวปีไวไวเนาะ โอ้ มาถิ่มไว้กลางป่ากลางดงครับ บ่มือพอตกแลงมาหลอดไฟเปิดปั๊บเลยเด้หุ่งสว่างเลยเด้หม้องเนี่ย
แม่น
บ่มีมืดเลยเด้เนี่ย
มึงจอดรถ
จอดรถจอดลาได้สบายเลยพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดเฮามา พู้นเถียงนาน้อยก็มีแต่ว่าบ่ไปใกล้ของเพิ่นดอกเขาเจ้าอ้อมรั้วไว้ มันเป็นพื้นที่ส่วนนั้นบุคคล
เถียงกับเจ้าของ เจ้าอยู่
หิวข้าวบ่
ก็หิวอยู่แล้ว
โอ้ไอ้ช้างมาก่อนจั่งชวนไอ้ช้างไป
กลางพันหอดเลย
ฮอดแล้วเลาเดี๋ยวเลาสิขี่รถอ้อมมานี่เลาลงคลิปเลาโหลดคลิปอยู่มั้ง เลามาจั่งชวนเลาไปกินข้าว ในบ้าน อยู่วัดบ่มีแนวกินมีแต่ขนมมีแต่แนวหยำ
เข้าไปเบิ่งเอา
เข้าไปแล้ว มีแต่ขนมมีแต่ลูกชิ้นมีแต่อั่น มันบ่แม่นแนวกินแหม กินบ่อิ่มดอกซื้อมากินก็ดาย จั่งชวนไอ้ช้างเขาขี่รถเข้าไปในบ้าน มื้ออื่นก็ศรีสะเกษครับ สองร้อยกว่าโลอีกเหมือนเดิม แต่ก็ชิวชิว เมื่อคืนก็ขับรถเทื่อเดียวยาวเลย ปกติสิจอดนอนครับ มื้อวานนี้โด๊ป คันได้โด๊ปเข้าไปแล้วแม่นโลด บ่ย้านเลย ตำกาแฟสองป๋อง เมื่อคืนนี้ ป๋องเขียวป๋องแดงรัดใส่กัน มาง่วงอยู่พอดีฮอดง่วงพอดี สองร้อยกว่าโล เมื่อคืน เมื่อคืนสองร้อยหกสิบสองร้อยเจ็ดสิบพู้นล่ะ จากงานเมื่อคืนนี้มา เดี๋ยวเลาสิขี่รถอ้อมลงมาทางนี้ล่ะ เลาจอดรถไว้ไสบุบางอย่างนี่ สงสัยเลากำลังโหลดคลิปอยู่ ถ่ายคลิปพร้อมกันบางอย่างนี่ กำลังโหลดคลิปกำลังลงคลิปนั่นล่ะ ย่างไปจั่งใดว่า อั่น อาจารย์กานต์ชัยบ่นี่ว่าซั้น ยายหนึ่งถาม ฮ้วย เลาล่ะบ่เบิ่งหุ่นกับ อั่น หน้าตาจักเม็ด
ก็บ่เบิ่งหุ่นเนาะ
แต่ว่าสงสัยเลาบ่เคยเห็นหน้า เลาได้ยินแต่เสียงล่ะ เลาจั่งสิถามว่าอาจารย์กานต์ชัยบ่นี่ เลาว่า แม่นกานต์ชัยบ่นี่เลาว่า
อืม
ยายอันหนึ่งย่างมากับผัว
โอ้ยเราก็ถ่ายหน้าอยู่ได้หลายกัน
หือ สงสัยเพิ่นเบิ่งแต่คลิปเพิ่นบ่เคยเห็นหน้า อั่น พ่อใหญ่กานต์ชัยจักเทื่อ
ฟังซื่อๆมั้ง
เออ สงสัยฟังซื่อซื่อ
เปิดฟัง
เห็นคนย่างถ่าย YouTube เลาก็สิถามปกติเลานั่นล่ะ เอ้า ซั้นล่ะพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวสิพากันไปหากินข้าว พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณ สวัสดีครับผม